คุยล่าสุดพี่ลิสอวดรอยสักเพราะพี่ลิสรู้ว่าผมอยากไปสักมากนี่ผมจองตั๋วไป
<laughs>
LA ไปคนเดียวเพื่อไปสัก
จริงป่ะ
ใช่ครับ ล่าสุดนี่ก็ก็คือพี่ลิสอวดว่าเขาไปสักอ่า Rockstar เพลงใหม่เขาเห็น
อ๋อใช
ส่งมาว่าแบบ
่
here again ผมก็แบบ
แล้วเราอ่ะแล้วเราแล้วเราแล้วเรา
เฮ้ยขิงขิงน้องอีกแล้ว
เราจะสักคำว่าโยโบป่ะ
ผมผมเลยบอก ผมโอ้ยยังยังยังไม่บอก ขอขอขอคิดขอคิดก่อนตอนนี้คิด
ยังไม่บอก ยังยังไม่ตัดสินใจ
ยังไม่ตัดสินผมจะชอบแบบ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ดีอย่าทำตามนะแต่ผมจะคิดไว้หลายๆอัน แล้วผมชอบตัดสินใจที่ร้านเลย ก
ก็อัน็นี้ก็ต้องมาอวดแฟนๆว่าเราสักอะไร
เฮ้ยพี่ลิสคือรู้อยู่แล้วผมอยากไปแล้วก็มาล
<laughs>
อบทำอย่างนี้ผมยิ่งแบบโอ้โหรู้อยู่แล้วน้องอยากสัก
เมื่อไหร่คะบอกได้ไหมว่าไปเมื่อไหร่ plan
ไปไปปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนนี้ใช่ครับปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้แล้ว โอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วย
ใช่แล้วเป็นครั้งแรกที่ผมจองตั๋วแบบไปคนเดียวเลยแบบไม่แบบ ไม่แบบ
ไม่ลังเลไม่อะไรเลยมั่นใจ
ไม่ลังเลเลยไป แบบไม่มีเพื่อนไปด้วยผมแบบ
พุ่งตัวไปเลย
โอเค ไปคนเดียว
เนาะมันเป็นจังหวะเวลาที่ดี
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค